เมื่อคืนปิดเตาแล้วกลับบ้าน ปรากฏว่าตอนเช้าลงมาดู ว่าเตาเป็นยังไง ปรากฏว่าไฟดับ เพราะว่าปิดเตาแล้วออกซิเจน ไม่เพียงพอที่จะเผาไม้ เพราะไม้มันท่อนใหญ่อยู่ภายในนะ ไฟไม่ยอมติด คือออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงน้อยก็เลยดับไปเลย ตื่นเช้าขึ้นมาเอา เงียบ ก็เลยต้องมาติดไฟใหม่ ก็เสียเวลา เสียเวลาเผาไปหนึ่งคืน แล้วก็เกือบครึ่งวัน เนี่ยคือบทเรียนก็คือ เราจะต้องมั่นใจจริงๆว่าไฟมันติดแน่นอนนะ แล้วค่อยปิดเตา ถ้าไม่งั้นแล้วก็ต้องมาเสียเวลา เปิดเตาแล้วก็แล้วก็สุมไฟใหม่ มันเป็นอย่างนี้ ก็เป็นประสบการณ์ของเรา ว่าจะต้องมีความมั่นใจนะว่าไฟเนี่ยมันติดแน่นอนแล้ว ยังไงก็ไม่ดับละ ค่อยปิดเพราะว่า เวลาเรา ปิดเตาแล้วเนี่ยออกซิเจนจะเข้าไปภายในเนี่ย มีมีอยู่จำกัด ตามที่เราบังคับควบคุม ตามขนาดของท่อนะ ถ้าออกซิเจนไม่ไม่พอที่จะเผาไหม้เพราะไฟยังไม่ติดดีเนี่ยมันก็จะจะดับ คืนนี้ไม่ได้ประโยชน์เลยทั้งคืน ตอนนี้มาเผามาตอนเช้ามาดู ต้องมาติดไฟใหม่แล้ว